สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง CollisionBitMask ใน SpriteKit กันนะครับ ก็คือการสัมผัสกัน หรือว่าการกระแทกกันของโหนด ไปเปิด Project Basic SpriteKit ที่ทำไว้คราวที่แล้วขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำถึงตรงที่ให้โหนด สอง อัน ยานอวกาศ สอง อันนะครับ มันมี gravity ใช่ไหมครับ มีแรงโน้มถ่วงก็ตกลงมา แบบนี้ อ่ะวันนี้เราจะเพิ่มเติมนะครับ ผมขอแก้ตรงนี้นิดนึงก่อน ตรงเนี้ย another plane เนี่ยเราไป declare ข้างนอกนะครับ เป็น var another plane เท่ากับ sk sprite node แล้วก็เอา let ตรงนี้ออก มันจะได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวแปร global อยู่ข้างนอก จากนั้นทำตามผมนะครับ เพิ่มตัวนี้เข้าไป mysk sprite node dot physics body dot category bit masks ก็คือการแบ่ง category ให้มันว่าโหนดเนี่ยจะให้อยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ชื่อก็บอกว่า category bit หมายความว่ามันมีหน่วยเป็นบิตนะครับ ก็คือเป็นเลขฐาน สอง เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกที มันจะมี สามสิบสอง บิต ก็คือมีได้สูงสุดแค่ สามสิบสอง กลุ่มนะครับ ตอนนี้ใส่เป็น หนึ่ง ไปก่อน ให้อยู่กลุ่มที่ หนึ่ง ไปก่อน แล้วก็ mysk sprite node dot physics body dot collision bit masks เท่ากับ สอง แบบนี้ ส่วนตัวข้างล่างนะครับ เราก็ให้ another plane dot physics body dot category อุ้ย เขียนผิดโทษครับ dot physics body dot category bit masks เท่ากับ อันนี้อยู่กลุ่มที่ สอง นะครับ another plane dot physics body dot collision bit masks เท่ากับ หนึ่ง กลับกัน อันนี้อยู่กลุ่ม หนึ่ง collision เป็น สอง นี่กลุ่ม สอง collision เป็น หนึ่ง ลองรันดูดูเหมือนจะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะผมลองเปลี่ยน ตรงนี้ จาก หนึ่ง เป็น สอง แล้วลองรันดูเห็นไหมครับ ผลเปลี่ยนแปลงละ แข็งทื่อเลย <laughs> แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ผมขออุบไว้ก่อน ถือว่าวันนี้อยากให้ทุกคนลอง research เล่นๆดูนะครับ สนุกสนุกว่ามันมีความหมายยังไง Category กับ Collision เนี่ย แล้วมันทำงานยังไง ลองหัด research ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราค้นคว้าเองได้ เราจะต่อยอดได้ทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานในชีวิตจริงได้ดีขึ้น ลองเล่นดูเดี๋ยววันต่อไปผมจะมาอธิบายโดยละเอียดว่ามันทำงานยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นบิตเนี่ยไอ้สองเนี่ยเราสามารถเขียนแบบนี้ได้ ศูนย์ บี คือเลข binary นะครับ ก็หนึ่ง ศูนย์ ก็คือ สอง ตัวนี้คือ สอง ส่วน หนึ่ง ก็ ศูนย์ บี หนึ่ง เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือหนึ่งนะถ้าเกิดจะให้เป็น สี่ สี่ เนี่ยก็เอ่อจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ บี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยคือเลขฐาน สอง ซึ่งจะมีแค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง ทุกคนน่าจะเคยเรียนนะครับ ถ้าไม่เคยเรียนเนี่ยมันจะสอนยาว ตัวนี้มีค่าเป็น สี่ ในเลขฐาน สิบ นะครับ พอมี สามสิบสอง บิตเนี่ยมันก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเพิ่มมาทีละตัวแบบนี้จนถึง สามสิบสอง ตัวนะครับ ก็คือ สอง ยกกำลัง สามสิบสอง นั่นเอง เราสามารถเอามันมาออกันได้นะครับ คือสมมติตัวนี้อยู่กลุ่มที่ หนึ่ง ตัวนี้อยู่กลุ่มที่สองอ่าสมมติอันนี้อันนี้อยู่กลุ่มที่ หนึ่ง อันนี้อยู่กลุ่มที่อ่ะอันนี้อันนี้คือสองนะครับ อันนี้คือหนึ่งพอเราเอามาออกัน มันก็คือการทำแบบนี้ ศูนย์ บี หนึ่ง ศูนย์ คืออยู่ทั้งสองกลุ่มสมมุตินะครับ จะได้อย่างนี้ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ รวมกับ หนึ่ง ก็คือมีค่าเป็น หนึ่ง หนึ่ง เห็นไหมครับ แบบนี้ <laughs> ฟังแล้วจะเหมือนไม่น่างงนะครับ เพราะว่ามันจริงๆ มันคือการบวกเลขฐานสองเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อน ให้รู้ concept ลองไปหาวิธีดูว่ามันทำงานยังไง แล้วเดี๋ยวลองบอกผมดูว่า เราเข้าใจไหมว่าเวลาเปลี่ยน category กับ CollisionBitmask เนี่ย มันส่งผลยังไงกับตัว node ของเรานะครับ ว่าทำงานยังไง วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทคซอฟต์แวร์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็ message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ทีเอช หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ